เต้KDR ชนะไปครับ เป็นแชมป์อีกแล้ว แชมป์ครับ
สุดยอดครับยินดีด้วยยินดีด้วย
โอ้และนี่คือ
The champ of เวฟอวตาร แต่ประคองความเป็นหนึ่งเนี่ยยากกว่า
โอ้ดูคนแห่ครับ ครับเจ้าฟิงครับ เลโก้เจริญชันครับอะไรบางนนท์ชั้นนำเต้KDR ขอบคุณด้วยครับเต้KDR ครับโอ้โหยินดีด้วย ให้กำลังใจกับช่างหิมสุพรรณบุรีช่างเฮงสุพรรณบุรีมิสเตอร์โคด้วยครับ โอ้นำมาแล้วนิดนึงครับแต่ว่ารถมีปัญหาโอ้โห น่าเสียดายมากครับ
โอ้ถ้าดู replay ครับพอช่างหิมรู้ว่ารถมีปัญหาครับโอ้ทุบ แฮนด์เลยครับเสียดายครับ
โอ้เสียดายมากครับ
เพราะว่านำมาแล้วด้วย
ขอบคุณแอคชั่นวัยรุ่นด้วยครับเสียก้องครับ